สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมากำจัดเพลี้ยนะคะ ที่ผลมะละกอเนาะ เนี่ยที่ผลมะละกออย่างเงี้ยเนี่ยเต็มเลยขาวเต็มเลย นะ เมื่อวานเนี่ยขึ้นเต็มกว่านี้นะท่านผู้ชม เต็มกว่านี้ เนี่ย ขาวเต็มแบบเนี้ยแบบลูกนี้แหละนี่เห็นไหมลูกที่ขาวๆเยอะๆเนี่ย หลังเราเราฉีดไปวันหนึ่งอะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเป็นไงเนี่ยแต่ก่อนขาวเต็มเหมือนกันนะ หายไปละ นะเริ่มหายไปละ ทีนี้อันเนี้ยถ้าไปโดยธรรมชาติเนาะถ้าต้นมะละกอต้นไหนมีเพลี้ยหรือมะนาวอะไรก็แล้วแต่ที่มีเพลี้ยเนี่ยมันจะมีมดนะคะท่านผู้ชมมันจะมีมดมากินเพลี้ยน่ะ มันเป็นการ เอ่อ กำจัดกันโดยธรรมชาติเนาะเออแต่ทีนี้เราไม่ไหวอะรู้สึกว่าถ้าถ้าเพลี้ยมาเกาะเนี่ย นะ มันก็มาดูดน้ำเลี้ยงจากอันนี้ใช่ไหม ดูดอาหารดูดน้ำเลี้ยงจากไอ้อันเนี้ยไอ้ผลมะละกอเราใช่ไหมทำให้ผลมะละกอเราจะเป็นแผลนะ แล้วก็เป็นอะไรนะเป็นไตไตเป็นอะไรนะเป็นจุดๆอะผิวไม่สวยเนาะ ทีนี้เราก็เลยใช้ น้ำยาล้างจานเนี่ยนะยี่ห้ออะไรก็ได้มาผสมน้ำนะคะ อัตราส่วนเราใช้ประมาณ เอ่อ ประมาณยี่สิบซีซีอะนะยี่สิบซีซีเนี่ย นะแล้วก็มาละลายเนี่ยเอามาใส่ในขวดเนี้ย ขวดนี้นะขวดไอ้ น้ำยารีดผ้าแล้วเนี่ยน้ำยาที่เราใช้พรมรีดผ้าแล้วเนี่ยนะปรับผ้านุ่มเนาะ เออเรามาฉีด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 นี่เราจะฉีดให้ดูเนาะ เดี๋ยวฉีดให้ดูนั่นนะ แล้วเนี่ยมดก็เริ่มอพยพนะเมื่อวานเราฉีดไปวันหนึ่งละ เนี่ยมดเริ่มอพยพนะเพราะเขาก็เป็นไงกลัวเนาะ เออแต่ แต่ไอ้เนี้ยมันคงไม่ซึมเข้านี้หรอกผลเนาะ มันก็จะอยู่นอกๆไงกำจัดเพลี้ยไปด้วยอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ เพลี้ยตายมดก็จะไม่มาแล้วนะคะ มดก็จะหายไปเนี่ยอันนี้วิธีกำจัดง่ายๆเนาะหนุนบนยอดก็มีนะ เออพอเราฉีดแล้วรู้สึกมันเบาบางลงอะท่านผู้ชม เนี่ยมดมันก็เริ่มหนีละนะคะ น้ำยามันก็จะไป ทำลายระบบหายใจมันเนาะ เนี่ย ไปเกาะติดตาม ปล้องลำตัวของมดอะมดก็จะหายใจลำบากเนี่ยมันก็จะหนีละเริ่มหนีละ เพลี้ยก็เป็นไงหมดไปด้วย ประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะ รับรองว่าหายนะคะรับรองว่าหายเพลี้ยก็จะไม่มารบกวนนะคะ เราจะฉีดไปเรื่อยๆนะ รอบลำต้นเลย เดี๋ยวนะ เราทั้งสเปรย์ทั้งแบบพุ่งโดยตรงเนี่ย นะฮะ ใช้เนี้ยนะน้ำยาล้างจานแล้วนี่แหละ นะ ฉีดฉีดฉีดช่วงไปเนี่ยมันก็จะเบาลงนะเพลี้ยก็ไม่มาเกาะละ นะผลมะละกอเราก็จะสวยขึ้นนะฮะ ไม่มีรอย เพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เราก็จะได้ผลมะละกอที่สวยนะคะดกนะคะเนี่ยต้นเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแลหรอก นะขึ้นเองธรรมชาติ แล้วก็อาศัยนะคะ เอาไว้กินไว้อะไรนี่เนาะท่านผู้ชมเนี่ยดกจริงๆนะเนี่ยต้นเล็กๆเอง นะคะ บนปลายยอดอะไรก็ดกนะคะเราพยายามปรับหัวนี่นะตรงไหนสูงแล้วก็ปรับหัว ให้มันพุ่งแรงๆนะคะ ตรงไหนต่ำๆแล้วก็ทำเป็นสเปรย์ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ นะ ได้ผลนะคะท่านผู้ชมได้ผลจริงๆ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเหมือนฝัน channel ค่ะ